3ตัวครับคานล่างวันนี้ครับ โชคชัย4นะครับ3ตัว ติด2ชั่วโมงครับ เร็วเกิน
แค่นี้เลยนะ โอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจมาสิมันยาวๆ โอ้ รุ่นนี้ระบบบลูทูธนะครับนี่ อันนี้คิมไปเอาหกเหลี่ยมมาขันตัวนี้ออกมาปิดฝาฝั่งนี้ ขันหกเหลี่ยมตัวฝั่งนี้ออกแล้วเอาฝาฝั่งนี้มาปิดฝั่งนี้ ตัวหาย มาขันออกแล้วเอามาปิดฝั่งนี้
มัน ไม่ได้
ปิดฝั่งนี้เข้ามาเดิม
มันเหมือนกันใช่ไหมพี่
ลองใส่ดูดิ เหมือนกันไหม
อยากรู้ว่า
มีลูกค้าบางเจ้านะถามว่าผมจะได้แขนสั้นกว่านี้มีไหมมา ไม่มี นี่สั้นสุดแล้วนะครับนี่ มันมีลูกค้าถามว่าพี่ มีแขนสั้นสุดกว่านี้อีกไหมวะ
แต่ นี่มันเท่ากันหมดแล้วพี่แขน
ลองเอาตารางเมตรวัดดูดิ เร็วๆอยากจะรู้ตารางเมตรวัดดูด่วน วัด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 อย่าเดา ไม่ให้เดา นี่ครับตัวที่3วันนี้3ตัว เดี๋ยวรอ test นะครับเดี๋ยวรอ test ไฟอะไรเดินไฟเรียบร้อยหมดแล้ว ไปเอาคลิปมา เอาลองวัดดูดิเท่าไหร่ เอาวัด อยากจะรู้นะถ้าอยากจะรู้ก็วัดอันนี้ไว้ตรงกลางก็ได้ เท่าไหร่
ไม่เท่านะ
ฮะเอาวัด เข้าไหม
อันนี้เข้า
อันนี
สอง้
เข้าสุดยัง
ยัง เข้า 87
อยากจะรู้วัดดูเอา
เท่าพี่
ฮะ
เท่ากัน
เอาอยากจะรู้ความสูงของลิฟต์ก็วัด เอาวัดดู ต้องฝึกนะครับถ้าไม่ฝึกไม่เป็น เอาวัดดู ก็ บีบนี่เข้าไปก่อนเดี๋ยวมันจะหลุดเอา วัดเท่าไหร่ สุดสุดเอาลงสุดเลย วัดยังไงเอาลงสุด เท่าไหร่ทั้งหมด
2 เมตร 84 85
ประมาณนั้นแหละลิฟต์คานล่าง นะครับ นี่เรารอเทสนะครับ สาย TikTok ตอนนี้สาย TikTok กำลังจะทำงานนะครับสาย TikTok TikTok กำลังจะทำงาน นะครับเสร็จไปเรียบร้อย3ตัว
หลอยหลอยไม่แต่จนถึงแล้ว
นี่เราก็ทาจาระบีนะครับ
อะไร วนมาก็วนกลับ
นะครับ เราก็ลูบจาระบี
นี่ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหมดแล้วแหละเอาเดียวนะ
แก๊บรูปหน่อยมันจะได้เร็ว
เอาเปล่าแล้ว เอาแล้ว กดทั้งที่เปล่า
จะคุยกันนี้
<laughs>
เรื่องนั่งสูงอย่างเดียวไม่อยาก
ตัวใหม่ตัวใหม่
ตัวนั้นแหละที่ติดที่หัวหินน่ะ ตัวนั้นแหละตัว
นะครับเราทาจาระบีนะครับสีมุม ทาสีมุมนะครับ ต้องทาสีมุมนะครับ
ย้อนลองดูล็อกเนี้ยล็อกไหม
เนี่ย
ถ่ายคลิปให้เขาดู ไม่ต้องส่งแล้วตอนผมลงมีรองเท้าเนี่ย ถ่ายเองเลย ทำไมไม่ได้กลับอ่ะ
มันเป็นแบบนี้
ถ่ายคลิปดูหน่อย ถ่ายคลิปให้เขาดูหน่อย
มาครับ
นี่ครับตอนนี้กำลังจะเทสรถนะครับนี่
ต้องถอยออกไปตั้งหลังหน้า ต้องถอยข้างหน้าเลย
เอาหลังเข้า
ฮะ ไม่มีรถ
เอาหลังเข้า
ที่ไป
โอ้ยช่อง YouTube เขาถ่ายเองได้นี่
เอออย่าถูกแรก อันว่าแหมกิน มันกินหางหมา
แก๊ปมันออกไหม แก๊ปทำไมมันยังหยดอยู่วะ หัวเสียเหรอวะ
ดีได้เหรอ เดี๋ยวนะผมถ่ายรูปให้เขาก่อน ได้เชียวเลยเชียว
<laughs> เออเดี๋ยวติดสปอนเซอร์เช่า เออ นี่ครับ บ้า
อย่าไปเขย่าอย่าไปเขย่า ไปแค่ผมทำตาย
พออีกนิดนึงก็ได้นี่ก็ได้นี่แหละถอยที โอเคสวย
วัน ส่งวิดีโอให้เขาอย่างเดียวไอ้แจ๊บหมดได้นะมันไหนวะ เออ
มันได้ยัง
ไม่ใช่ก็หนวดเขาหน่อยดิ ก็หนวดหัวด้วย
ได้การแล้ว ล็อกแบบน่ารักขนาดเลยมันซีโบเสียงดังไงมันสั่น ถ้ามันนั้นมันยาวไง ถ้านั้นมันยาวไง เช็คบิดเลย พอแล้วซ้ำกันเลย หรือว่าเขาเอ็ดสั้นแบบว่ามันบ่ดังแบบนี้บ่ ฮะ
เออ
เนาะย่านมันแบบนี้เลย
เออไปบ่มักเลย
มันบ่ดังไหม ถ้ามันยาวมันสิดังตั้งตั้งเลย
นี่ไม่มีเลย
เอาลงเลย
โอ้ยแต่นี่เรา
ไปเลย นี่ครับเทสเรียบร้อยครับนี่ตัวนี้เหลือตัวนี้ครับ โอ้ทีมงานคุณภาพได้นี่
ตรงนี้ใช่ไหม
ฮะ
ปีนไหมตรงนี้
ซีนบ่ ยันติดเสาอยู่ตัวนี้ เสาละกลัวเสา นี่ยุดยันติดเสานี่
ตั้งเลยพี่เรียน มาเลย
ฟังห่างฟัง โอ้โห หลุดปลั๊กไฟขึ้นแน่เบิ่งเลย เดี๋ยวลองดูก่อน
เดี๋ยวพี่ขึ้นเลยพี่
เดี๋ยวไปนึงเอาลงให้หน่อยไปนึง
เสียวกับเสาต้นนี้มากเลย
เออ
เพราะตรงสายไฮดรอลิกน้ำมันซึมอยู่บ่เบิ่งดู
โอ้โห หนาคือ อ้าวไปหมดแล้ว
ท้ายบ่ได้อะต้องเอาหน้าเข้าคันนี้
ไปเนี่ย
เหลืออยู่ประมาณมั้ง10 เซนนี่มั้ง กับปลั๊กบล็อกไฟนะ
เดี๋ยวคนตาย
พอแล้วแหละเขายกบุสูง
รถเก๋งมันตั้งขวาแล้วเราทำมา
นะครับสวัสดีครับเสร็จเรียบร้อย